สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับอ่าวันนี้นะครับทาง oatarthomecar เรานะครับ ก็มีรถนะครับเพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Fortuner นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด นะครับ ตัว V นะครับ ขับ สี่ นะครับ หรือ โฟร์ wheel นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ หรือไม่มีเครดิตก็ตาม ยื่นเอกสารผ่านก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทาง oatarthomecar เรานะครับ ก็จะพาไปชมเจ้าโฉมหน้าของตัวเจ้า Fortuner คันนี้กันว่ามีออปชันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวชุดกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมนะครับ เพื่อตอบรับกับตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้าตัวนี้จะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ แบบ Blind Beam แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าปัดกลึงเงาเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้าง นะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บาน นะครับอ่า ในส่วนของตัวชุดบันไดข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น นะครับสีดำ นะครับ ส่วนราวหลังคานะครับก็จะเป็นสีนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นปี สิบแปด ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินเมทัลลิกนะ นะครับ และที่สำคัญ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวนี้นะครับปี สิบเจ็ด จะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับ หน้าดิสหลังดัมถ้าเป็นปี สิบแปด ขึ้นไปนะครับ จะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับ ตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ด แท้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าดิสหลังดัม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ Light Guiding นะครับ ตัดกับในส่วนของตัวชุดคิ้วนะครับ ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีระบบเสริมความปลอดภัยชุดกล้องมองหลังนะครับ มีในส่วนตัวชุดสปอยเลอร์นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม และที่สำคัญในส่วนของตัวด้านบนหลังคาก็จะเป็นในส่วนของตัว เสาอากาศแบบคีบหูฉลามนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ และที่สำคัญนะครับ ผมให้ดูโลโก้สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด หรือ สองจุดแปด นะครับ ตัว Sigma โฟร์ นะครับ ก็คือตัวขับสีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลย อ่าตัวนี้นะครับภายในหน้าห้องเครื่องของตัวเจ้า Fortuner นะครับคันนี้นะครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สี่ สูบนะครับแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ ดี โอ เอช ซี นะครับเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์นะครับ แบบอัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับต้องบอกเลยว่า นะครับเรียกรอบได้ไวนะครับอ่าและที่สำคัญถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับดูนะครับภายใน ห้องผู้โดยเอ่อห้องหน้าเครื่องยนต์เรานะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะเลี่ยมเลยนะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ มาร์คเดิมๆยังอยู่ครบนะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายใน ห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับ อ่ะตามผมมาเลยครับ คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยตกแต่งนะครับด้วยโทนสีนะครับจะเป็นสีชานะครับสีชาตัดกับตัวชุดคอนโซลลายดำนะครับต้องบอกเลยสีชาก็คือมันจะออกเป็นแนวส้มๆก็ไม่ส้มนะครับอ่าจะออกเป็นน้ำตาลอ่อนก็ไม่น้ำตาลอ่อนนะครับตัวนี้เขาเลยเรียกว่าสีชามัวนะครับเบาะนะครับตัวนี้เป็นสีชามัวหรือสีชาแล้วกันนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหน้านะครับฝั่ง คนขับจะเป็นเบาะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็สวิตช์กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นปุ่มนะครับ Start Stop Engine หรือปุ่ม Push Start แล้วนะครับ แล้วก็เถิบลงมาบริเวณฝั่งคอนโซลด้านขวาตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับควบคุมการเปิดปิดประตูฝาท้ายแบบอัตโนมัติแล้วก็มีปุ่มนะครับ Start Stop Engine นะครับด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะต่อมาครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับมีปุ่มเพิ่มเสียงนะครับลดเสียงบนพวงมาลัยนะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์มือถือโดยการนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายก็ได้นะครับหรือนะครับสามารถรับคำสั่งเสียงนะครับ ได้นะครับตัวนี้มี option นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดนะครับฟังก์ชันนะครับเป็นโหมดลูกเล่นในเรื่องของการนะครับ ควบคุมในเรื่องของตัวชุดหน้าจอนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกัน พร้อมถึงในส่วนของเกือบลืมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มนะครับ Cruise Control แล้วก็ปุ่ม Paddle Shift นะครับ สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ บนพวงมาลัยได้ แล้วก็ล็อกความเร็วนะครับ ตรงนี้ที่พวงมาลัยได้ เพื่อยืนยันนะครับว่าคันนี้นะครับ วิ่งน้อยนะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ เลขไมล์คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของตัวชุดเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอนะครับ ดี วี ดี ซี ดี นะครับ รองรับคลื่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ และที่สำคัญก็มาพร้อมกับตัวชุดระบบนำทาง Navigator พร้อมนะครับ อ่า แล้วก็ปุ่มนะครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเนี่ยก็สามารถปรับเพิ่มเสียง นะครับ ลดเสียงนะครับ ผ่านตัวชุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าอันนี้มีการเล่นใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เถิบลงมานะครับ ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิระหว่างซ้ายขวาได้อย่างอิสระ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็แยกในส่วนของตัวชุด แอร์ด้านหน้าและแอร์ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดนะครับ อ่า ระบบ วี เอส ซี ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ดี เอ ซี ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดล็อกความเร็วขณะบนลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็โหมดนะครับขับเคลื่อนระหว่าง สอง ล้อ สี่ ล้อนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆคลิปนะครับ ตัว เอช สอง นะครับ ก็เป็นโหมดขับขี่ในสภาวะที่ปกติ นะครับ ส่วน เอช สี่ นะครับ ก็จะเป็นโหมด โฟร์ wheel ที่ แยกออกมาเป็น สอง โหมดนะครับ ระหว่าง เอช สี่ กับ แอล สี่ นะครับ โหมด เอช สี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดที่ขับขี่นะครับ บนถนนที่นะครับมีการลื่นนะครับ หรือ ต้องใช้พละกำลังนะครับนิดหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวขับ สี่ เอช สี่ นะครับ ส่วน แอล สี่ ก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างถนนสมบุกสมบันอะไรประมาณนี้ที่ต้องออกแรงเยอะกว่าชาวบ้านก็จะเป็น แอล สี่ นะครับ อ่า แล้วก็ยังมีช่องนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมกับช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ให้ด้านหน้า เถิบลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็นะครับ มีในส่วนของตัวโหมดนะครับ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ อยู่ที่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ อ่า แล้วก็ช่อง U-Box ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับ ชุดคอนโซลหน้าตัวนี้ก็จะมีช่องนะครับ cool box นะครับ หรือช่องแช่เย็นนะครับมาให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องใส่เอกสารอย่างเดียวนะครับ อ่า หลายหลายท่านคิดว่าตัวเนี้ยมันเป็นช่องใส่เอกสารก็ใส่แต่เอกสารตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับนะครับ ตัวความเย็นออกจากช่องลมได้เลย นะครับ ตัวเจ้า Fortuner เนี่ยพื้นฐานนะครับเขาก็จะมีระบบในส่วนของตัวชุดระบบเสริมความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวชุดถุงลม Airbag นะครับ คู่หน้าด้านข้างด้านหลังพร้อมแล้วที่สำคัญยังมีในส่วนของตัวระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี นะครับมีระบบป้องกันการลื่นถลายนะครับแบบ วี เอส ซี นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับว่ามีออฟมีหน้ารูปร่างหน้าตาแล้วก็มีอะไรยังไงบ้างอ่ะตามผมมาเลย อ่าอันนี้นะครับในส่วนของตัวตอนหลังนะครับเบาะต้องบอกเลยเบาะด้านหลังดูกว้างมากนะครับ ดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับและที่สำคัญเบาะหลังนะครับเดี๋ยวนี้ผมให้ดูดูช่วงระยะความกว้างของของเจ้า Fortuner ก่อนด้านหลังกว้างนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบแอร์นะครับสามารถแยกปรับอุณหภูมินะครับระหว่างด้านหน้าด้านหลังได้นะครับแอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์หลังคาหรือแอร์ราวแล้วนะครับแยกระหว่างตอนสองกับตอนสามนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้านั่งแถวตอนสองตอนสามเนี่ยแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับและที่สำคัญเบาะปรับพับได้นะครับเพียงแค่ปลายนิ้วมืออ่าดูดิครับ ปรับพับได้ขึ้นนั่งสบายเลย นะครับแถวด้านหลังนะครับปรับพับแล้วก็พับเก็บด้านข้างได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะอ่า ต้องบอกว่าโอ้โหเขาออกแบบดีไซน์มาก็ค่อนข้างดีเลย นะครับอ่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหานะครับเจ้า Fortuner นะครับตัวท็อปเลยนะครับตัวเครื่อง สองจุดแปด นะครับตัว V นะครับขับสี่ก็คือต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆอ่าและที่สำคัญลูกเล่นของตัวเจ้า Fortuner ที่คนเขาชอบกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดประตูหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับอ่า ต้องบอกว่าโอ้โห ได้ความสะดวกสบายมากนะครับอ่าดูเบาะหลังนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดู นี่นะครับพับปุ๊บพับเก็บได้สบายเลย อ่าดูดิครับ เบาะหลังพับเก็บได้สบายนะครับไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลยนี่ผมใช้มือเดียวเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมแวะ เข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์ oatarthomecar ของเรานะครับหรือติดต่อนะครับสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใน Facebook นะครับ oatarthomecar หรือ ไลน์ แอดนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวเบอร์โทรติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับอันนี้เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับส่วนอีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า อันนี้เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็สามารถติดต่อนะครับ คุณโอ๊ตคุณอาร์ตเลยนะครับสองพี่น้องเขาจะดูแลคุณลูกค้านะครับด้วยตัวเองนะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออกรถในช่วงนี้คุณโอ๊ตคุณอาร์ตจัดแคมเปญให้นะครับ ช่วยผ่อนค่างวดรถให้ สอง งวดนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังและที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี พร้อมบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต้องบอกว่าข้อเสนอแนะดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับ ผมขออนุญาตฝากเจ้า Toyota Fortuner ตัว สองจุดแปด ตัว V นะครับ โฟร์ Wheel หรือขับ สี่ คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ